มาเดินออกกำลังกายค่ะ แล้วก็เห็นนก นกกระสาเนาะ หรือนกอะไร ตอนกลางคืนร้องโหยหวนมากนะนกอันนี้ เลยแอบถ่ายซะหน่อย ไม่กลัวคนเลยเนาะ เฮ้ย ยืนสบตาเฉย เดี๋ยวซูมให้ดู ย่านนี้ก็ได้ดอก ไม่กลัวเลยนะ น้ำลดนะคะ น้ำกำลังลด นกเขาก็จะมาหากิน หอยกินอะไรนะคะ สัตว์ป่าสัตว์สงวนแถว ไม่ใช่สัตว์สงวนนะ สัตว์ป่าทั่วไปแถวนี้ก็เขาจะอยู่อย่างปลอดภัยเนาะ มีกวางมีอะไรได้แถวนี้ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง ไปละ กระสาขายาว เขาจะอยู่อย่าง อย่างไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เนาะ เขาจะปลอดภัยเนาะ ไม่ค่อยมีใครทำอันตรายอะไร ตัวนี้ยังไม่ไป เอาเอาไปเดินออกกำลังต่อก่อนพี่น้อง โอ้ยลมพัดวอยๆมา ลมวอยวอยยืนใจลอยขึ้นฮอดผู้บ่าว บรรยากาศ ก็จะเดินอ้อมไปตรงโน้นนะคะ รอบหนึ่งก็ กิโลเมตรครึ่งนะคะ เกือบสองกิโล ก็จะเดินสักสามรอบนะคะ ออกกำลังกายทุกวัน โอเค ขอตัวก่อนนะคะ ไปเดินออกกำลังกาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ